ชนบทนี่นะฮะ มันมีค่าทางสมุนไพรมหาศาลแต่ถูกมองข้ามนะนี่คือไมยราบนะไมยราบนี่ก็มีประโยชน์หลายอย่างขับปัสสาวะและมากมายนะอันนี้นะมาถึงนี่เดินไปเรื่อยจะมี ต้นสาบเสือก็มีนะฮะนี่สาบเสือนี่นะ นี่ก็สาบเสือขึ้นขึ้นเองโดยธรรมชาตินะ นี่นะต้นสาบเสือ นี่นะอันนี้ก็คือ มะเม่านะมะเม่าพื้นบ้านนะนี่นะนี่ยอดเนี่ยโหยเด็ดกิน กับส้มตำนะ ส้มตำจิ้มน้ำบูดูนะกินข้าวยำอร่อยมากนี่ยอดอ่อนๆเนี่ยนะนี่มะเม่านะเนี่ยนี่ เนี่ยลูกก็กลมๆเปรี้ยวๆนะฮะ อันนู้นก็รสสุคนฮะ นี่รสสุคน รสสุคนนี่ก็ยังที่เคยไล่ฟังแล้วมีสรรพคุณมากมายในเฉพาะ ลดคอเลสเตอรอลในเม็ดเลือดรากต้มแล้วต้มทั้งทั้งทั้งรากเนี่ยต้มรากมันกินกินดื่มนะดื่มน้ำ อ่านี่นะ แล้วก็มีสารอนุมูล อิสระรักษามะเร็งป้องกันมะเร็งข้อเจริญลำไส้แก้นิ่วโรคนิ่วขับปัสสาวะนะฮะ แล้วก็ ถอนพิษสารพิษต่างๆเนี่ยนะนี่คือตามขึ้นตามตามตามบ้านเลยฮะตามตามพื้นเมืองแต่ว่าชาวบ้านขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะมองว่าไอ้พวกนี้ทั้งหลายทั้งปวงเมื่อสาบเสือ อ่ารสุคนเนี่ยไมยราบเนี่ยก็คือวัชพืชชนิดหนึ่งนะ อันนี้ก็หิ่งหายนะฮะ เนี่ยหิ่งหายหิ่งหายนี่ก็ ถอนเบื่อถอนเมาได้ดีนะใครดื่มเมาเมาเนี่ยต้มกินก็ ส่างเลยนะฮะเขาว่ากันอย่างนั้นนะฮะเนี่ยนะ เนี่ยนะนี่มันอยู่ในดง ดงสาบเสือนะ เนี่ยนะ นี่นะมะเม่านะออกลูกนะ นี่นะเป็นมะเม่าพื้นบ้านนะ นี่นะ สมุนไพรทั้งนั้นเลยนะอันนี้ที่มันคือเกิดขึ้นทางธรรมชาติอันโน้นที่เขาปลูกนะ ขี้เหล็กนะ ขี้เหล็กนี่ไม่ต้องบอกสรรพคุณก็รู้อยู่แล้วนะ นี่ขี้เหล็ก นี่รอบๆบ้านฮะ มีสมุนไพรเยอะแยะแต่ชาวบ้านเดี๋ยวมองข้ามกลับไปดูบัวหลวงทำเอาสารเคมีเข้าร่างกายนะ ครับผมกลับบ้านที่ไรกันมาผมจะเพลิดเพลินกับพวกนี้จริงๆนะเราเป็นคนที่ชอบธรรมชาติ อยู่กับป่าอยู่กับทะเลนะเด็กๆก็อยู่ทะเลอยู่กับป่าอยู่กับสวนนะพอไปเจอสมุนไพรรอบบ้านโอ้โหแล้วดูมันนะ มันน่าทึ่งนะมันไม่ว่ารอบบ้านเราเนี่ยยานี่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติมากมายแต่เราคนสมัยใหม่นี่กลับไปมองข้ามนะครับน่าเสียดายนะครับ